โอ้โห วันนี้ยิ้มได้อย่างมั่นอกมั่นใจเลยค่ะ ทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมคะ แต่งตัวสวยแล้วข้างในก็ต้องดี ข้างในนี้ไม่ใช่ตับไตไส้พุงนะคะ หมายถึงชุดชั้นในมีเพื่อนใจดีคนหนึ่งค่ะ แนะนำผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดชุดชั้นใน Giffarine Laundry Liquid ค่ะ ดีงามจริง ๆ วันนี้ของดีเลยอยากบอกต่อ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงและคุณเป็นผู้ชายที่แบบคุณใส่เนื้อผ้าหรือเสื้อผ้าราคาแพงๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือชุดผ้าไหม ชุดชั้นในอย่างชุดลูกไม้ที่เรา love มาก ส้มจะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะตอบโจทย์ยังไงคะ เพราะว่าสารสกัดเนี่ยนะคะ เป็นสารทำความสะอาดที่มาจากธรรมชาติ ทั้งมะพร้าว และก็ปาล์มฉะนั้นอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายอุยตายละอ่ะนี่เป็นผ้าของเรานะคะ ถามว่าผ้าเนี่ยเวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างปกติเนี่ยสำหรับ Giffarine 1ฝาเนี่ยนะคะ1ฝาเท่านั้นนะจะใช้ผ้าประมาณ 3-4 ชิ้น แต่ด้วยวันนี้ส้มซักผ้าแค่ชิ้นเดียวเราก็อาจจะกะในปริมาณที่น้อยหน่อย แต่ว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ ใส่ลงไปประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ เทลงไปเลยแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อคะไม่ต้องค่ะ เราไม่ต้องขยี้นะคะ เราก็คนไป แล้วก็เอาผ้าตัวโปรดของส้มที่แบบเป็นผ้าแพงๆซื้อมาแบบโอ้ยหลายพันเลยนะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้แค่ 15 นาทีเท่านั้น แล้วยังไม่พอนะ คือสามารถซักแปรงแต่งหน้าได้ด้วยนะ มาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่า อุยตายละตอนนี้เลย 15 นาทีแล้วนะคะ เลยแล้วนะคะ ก็จะขออนุญาตซักเลยค่ะ ไม่ต้องเสียแรงเลยค่ะ ไม่ต้องขยี้เลยนะคะ เห็นไหมขาวมาก มันขาวมาก ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะของ Giffarine คืออะไร ไม่ต้องตากแดดแบบว่าแบบแรงๆเลยอ่ะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเนื้อผ้าจะสีซีดแต่อันนี้เราสามารถตากที่ร่มๆแบบนี้ได้เลย ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีเชื้อรา แล้วก็ยังถนอมนะคะ เนื้อผ้าของเราได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ หรือใครอยากใช้ตามเหมือนส้มเนี่ยผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดชุดชั้นใน Giffarine Laundry Liquid ค่ะ ราคาแค่ 172 บาทเท่านั้น ถ้าอยากได้ 3 ช่องทางช่องทางแรก ติดต่อนักธุรกิจ Giffarine ทั่วประเทศ ช่องทางที่ 2 โทรไปเลยค่ะ 1101 และช่องทางสุดท้ายเรามี LINE add ด้วยนะคะ @Giffarine Thailand อย่าลืมใส่ at ตัวข้างหน้าด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขออนุญาตไปซักผ้าให้คุณสามีต่อ ลาไปแล้ว สวัสดีนะคะ